เห็นไหมอ่ะ
วันนี้นะคะมากับราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์เต็มผ่อนประมาณ หกพัน ต้นๆ เจ็ดสิบสอง เดือน
ถูกต้องค่ะพี่
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต๋าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อม
ก็กลับมาพบกับพี่เต๋าแล้วก็นะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้มาในแนวของรถแบบว่า โอ้โห ลูกค้าหลายคนตามหาแหละพวกแบบว่าพวก เอฟ ดี อะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้เรามาเลยเป็น Civic นะคะ
จะเป็นรุ่น Honda เอฟ ดี นะคะหรือ
อ่าจ้าพี่ฮอน
ที่เรียกกันว่ารุ่นนางฟ้านั่นเอง
รุ่นนางฟ้า
นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ
ครับผม
จะเป็นรุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าไฟแปดเหลี่ยม
อ่า
ก็คือถ้าเป็น Honda Civic จะมีสองรุ่นด้วยกันก็คือรุ่นไฟกลมกับรุ่นไฟแปดเหลี่ยม
ครับผม จ้า
ตัวนี้เป็น Honda Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปดนะคะ
แปด
รุ่น S นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด
ถูกต้อง
ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถสีเทารถสวยมาก
ใช่พี่สวยมากคันนี้
นะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไฟก็ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกน้องอ้อม
ค่ะพี่
มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้
ใช่แล้วพี่เต๋า
ส่วนใหญ่จะเจอ Honda Civic เอฟ ดี แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้รถสวยยางใหม่พร้อมแม็กนะคะ ตัวนี้แม็กขอบ สิบห้า แม็ก standard เดิมๆเลยยางใหม่ปี สิบเก้านะคะ
ถูกต้องที่เปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นไฟแปดเหลี่ยมเนาะพี่เนาะนี่ไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะคะ
ใช่ นี่นะคะไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะคะ
ใช่เห็นไหมอ่ะ
วันนี้นะคะมากับราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์เต็มผ่อนประมาณ หกพัน ต้นๆ เจ็ดสิบสอง เดือน
ถูกต้องค่ะพี่แถมคันนี้มาแล้วนะคะในในตัวของเซ็นเซอร์ถอยหลัง
อืม นี่มีเซ็นเซอร์ ชุดแต่ง accessory เขาพร้อมเลยนะคะ คันนี้
ใช่แล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะเปิดภายในให้ดู
อ่าเปิดภายในให้ดู
นี่มีสเกิร์ตนะ มีสเกิร์ต
นี่
มีสปอยเลอร์ เอ่อ มีสปอยเลอร์นะ ตัวนี้มา
ใช่แล้วนี่
มาดูกันว่าสภาพสวยแค่ไหน ยางอะไหล่ยังไม่ได้ลงพื้นเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
นะแต่บอกเลยว่าสภาพดีมากๆคันนี้นะเจ้าของใช้ค่อนข้างที่จะถนอมแล้วก็ดูแลรักษาจริงๆ
อือหือ
Honda Civic ภายในเขาจะได้ความหรูนะคะ
อ่า
หรูหรา
ถูกต้องพี่
กว้างขวางแล้วก็เบาะเขาจะเป็นเบาะแนวสปอร์ตนะคะนั่งสบาย
ใช่ค่ะ
เบรกมืออยู่ตรงนี้
อ่า
เบรกมืออยู่ตรงนี้ ขึ้นลงถนัดมือมากนะคะ แล้วก็ได้รถเป็นเกียร์ออโต้
ใช่ครับ อืมปึ๊บ
นะคะ
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนิดนึงว่ากว้างไหมพี่เต๋า
ใช่ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ตัวนี้ข้างหลังจะมีนี่นะคะ
โอ้
ที่แขวนนะคะ
ย
ไว้แขวนถุงแขวนของเนาะ ไม่ให้ร่วงไม่ให้หล่นเนาะ แล้วก็มีที่พักแขนด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะเครื่องนะคะ
กดผิด อืม
หนึ่งจุดแปด ไอ วี Tech นะคะ ตัวนี้
ครับ
เป็นเครื่องตัวใหม่เห็นไหมคะว่าสภาพเครื่องเขาดีแค่ไหนรถปี สองพันสิบเอ็ด สภาพเครื่องแห้งแล้วก็เกลี้ยงมากนะคะมา
ใช่ ไปอีกสักคันหนึ่งดีกว่าวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็มาอีกรุ่นหนึ่งเนาะก็คือเป็นของตัว Honda Accord นะคะ คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดสี่ ปี ศูนย์เก้า นะ ดูสภาพเขาก่อน คืออยากให้ดูก่อนว่าปี ศูนย์เก้า ได้ประมาณนี้ แล้วรถเป็นรถบ้าน ตัวนี้นะคะเป็นตัว อี แอล ไอ วี Tech นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ติดแก๊ส คันนี้ไม่ติดแก๊สปี
ค่ะ
ศูนย์เก้า
คันนี้นะได้แม็กแล้วก็ยางใหม่เนาะ
ใช่ค่ะพี่
ได้แม็กยางใหม่สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย
ใช่แล้ว
นะคะราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้ามีเครดิตสามารถจัดได้เต็มนะคะ
อ่าฮะ
กู้ได้เต็มเลยแล้วก็ผ่อนได้นานสุดคือเจ็ดสิบสองเดือน
นี่นะคะในส่วนของไฟข้างนะคะ นี่อยู่ที่กระจกนะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ ดูที่เปิดประตูสีเดียว เออเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ แล้วดูที่เห็นไหมเอ่ยว่า
ค่ะ โอ้โหสภาพดีเห็นไหม
มันเป็นโครเมียมที่แบบตัดขอบกันนะ
ขนาดเป็นปี สองพันเก้า น้องนุดูซูมดูนะคะ
อ่าซูมให้เลยค่ะ
Honda เนี่ยเต๋าบอกเลยจุดอ่อนของเขาจะอยู่ตรงที่ว่ามันกรอบมันกรอบไอ้พวกยางพวกอะไรพวกเนี้ย
อ่ากรอบ จ้าพี่
ถ้ารถจอดตากแดดนะคะบอกเลยว่าไอ้พวกยางพวกอะไรพวกนี้ไปหมดแล้วแต่สำหรับ Honda คันนี้ปี
ใช่แล้ว
สองพันเก้า แต่คุณได้สภาพกิ๊บกิ๊บเลยราคาเพียงแค่
ถูกต้อง
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแต่คุณได้รถหรูรถใหญ่นั่งสบายช่วงล่างแน่นฉะนั้นบอกเลยว่ายังไงก็คุ้ม
อ่า เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ นี่ดูไปก่อนนะ เป็นนี่เห็นไหมคะ รุ่น Accord นะคะ Honda นะนี่
อ่ะน้องอ้อมเปิดได้เลย
ซื้อเครื่อง สองจุดสี่ ไอ วี Tech นะคะดูด้านหลัง
โอ้โหกว้าง
กว้างมาก
กว้างมากนะคะคันนี้เครื่อง สองจุดสี่ นะคะสามารถที่จะเปิดเก๊ะตรงข้างหลังได้หยิบจับของได้
อ่าฮะหยิบจัดของได้ โอ้โห
อ่าแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็คือบรรจุได้เยอะเลยนะคะ
เยอะมากพี่
ราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยจากรถคันนี้
ถูกต้อง อ่า เห็นไหมคะ ดูเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะ
ด้านหลังสี่จุดนะคะโอ้โหเปิดมาภายในคุณจะเห็นลายไม้สีน้ำตาลหล่อมากนะคะ
โอ้โห ใช่
ภายในหล่อหรูหรามากนะคะเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังแท้เดิมๆเลยพวงมาลัยมี multifunction มี cruise control มีท้บทุกอย่างเลยน้องอ้อมปีศูนย์เก้า
ปีศูนย์เกา อันนี้คือปีศูนย์เก้า
ใช่แล้วคุณได้ option ได้ความหรูได้สภาพนะคะสำหรับ
พูดไม่ผิด
Honda Accord คันนี้
ครับผม
โอ้โหสวยงามมาก
สุด
แล้วที่สำคัญนะนี่
จ้าพี่ ว่าไงเอ่ย มีอะไร
มีม่านไฟฟ้า
โอ้
นี่น้องนุม่านไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะคะเราสามารถปรับตร่งนี้ได้แล้วก็ออกข้างหลัง
โห นี เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะจ๊ะนี่โอ้โห
ใช่ นี
มีด้วยมีด้วย
่นะคะ แล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าฉะนั้นรุ่นนี้นะคะราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้เบาะหนังเบาะไฟฟ้าชุดแต่งลายไม้
ถูกต้อง
ภายในหรูนะคะม่านไฟฟ้าออปชั่นครบเลยนะคะส่วนเครื่องเสียงนี่ก็ครบเต็มพิกัดเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
ฉะนั้นคุณซื้อคันนี้ไปไม่ต้องแต่งเพิ่มและเอาไปใช้งานได้เลย
สำหรับวันนี้นะคะ ทั้งพี่เต๋าแล้วก็อ้อมนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เราพบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ